เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีคู่มือบอกว่าการใช้ต้องใช้ยังไง ผมเข้าใจว่ากระทะแม่เหล็กไฟฟ้านี่ ตัวมันเองก็เป็นรูปเหมือนกระทะอยู่แล้ว เข้าใจว่า ตักน้ำใส่เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ปั๊บมันก็จะต้องร้อน คิดว่าเป็นแบบนั้นนะฮะ เสร็จแล้วเราจะทอดไข่แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เราก็ทอดไข่เลย ปรากฏว่าไม่ใช่แบบนั้นครับ ผมได้ทำคลิปลงไปต่อว่าผู้จำหน่ายสินค้า พอสมควรอยู่ แต่วันนี้เขาเพิ่งแนะนำผมมาส่งคลิปมาให้ดูว่าวิธีการจะต้องใช้กับหม้อหรือว่ากระทะที่เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็มันถึงจะใช้ได้ พูดง่ายๆว่าสวิตช์ถึงจะทำงานนะ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ทำงานไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลย ผมก็เลยมาลองทำตามคู่มือดูนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีภาชนะภาชนะหรือเป็นหม้อหรือเป็นกระทะมาวางทีนึงนะครับ เสร็จแล้วเปิดสวิตช์แล้วสวิตช์มันถึงจะทำงานนะครับ ผมอุตส่าห์ไปรื้อนึกว่าสายไฟอะไรมันหลุดข้างในหรือเปล่าทำไมไม่ร้อนเอามืออังเอามือแตะก็ไม่ร้อนตัวที่มันเป็นกระทะนะฮะไม่ร้อนนะฮะตัวนี้มันไม่ร้อนนะเนี่ยเนี่ยแต่ตอนนี้ทำตามคู่มือบอกว่าต้องมีภาชนะเนี่ยผมลองใส่น้ำดู เป็นสแตนเลสนะครับ น่าจะเป็นสแตนเลสเท่านั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนี้มันร้อนจริงครับ ใช้ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นสวิตช์ทางซ้ายจะเป็นสวิตช์ที่ปรับอุณหภูมิ สวิตช์ทางขวานี่จะเป็นสวิตช์ที่ตั้งเวลาเขาบอกสามารถตั้งเวลาได้สามนาที แต่อุณหภูมิสามารถปรับได้ถึง สามพัน บอกว่าอย่างนี้นะ สามพัน อะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ลองดูนะ ปรับนิดหน่อย มันก็ร้อนนะครับ ตัวนี้ร้อนแล้วนี่ขึ้นปุดๆแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะทำคลิปเข้าไปแก้ไขใหม่ที่ได้ต่อว่าไปนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวิธีใช้ยังไง ก็นึกว่ามันเป็นกระทะอยู่แล้วก็น่าจะทอดได้เลย ปรากฏว่าไม่ได้ครับ จะต้องใช้อะไรก็แล้วแต่จะเป็นหม้อเป็นกระทะหรือเป็นภาชนะอะไรก็แล้วแต่ต่างหากมาวางนะครับ มันถึงจะเกิดความร้อนมันถึงจะทำงานนี่ตอนนี้ ผมอุตส่าห์รื้อนึกว่ามันสายมันหลุดข้างใน เสร็จแล้วก็เป็นเหมือนเดิมมันไม่ร้อน แต่ตอนนี้ร้อนแล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว ก็รู้วิธีแล้วขอบคุณครับ ผู้ขายเดี๋ยวผมต้องขอโทษทีนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆนะครับ มันเป็นของใหม่เนาะตัวนี้มันร้อนแล้วใช้ได้นะขอโทษทีอีกครั้งนะครับความโง่ย่อมมาก่อนความฉลาดเสมอ โอเคครับ อย่างนั้นผมไม่ต้องคืนเงินไม่ต้องส่งไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ สวัสดีครับ